สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันวันนี้มีเมนูกับข้าวแบบบ้านๆโบราณโบราณมาฝากนะคะ วันนี้เราจะแกงผักรวมค่ะ ที่บ้านเราจะเรียกว่าแกงรวมนะคะ ที่อื่นอาจจะเรียกแกงเปรอะแกงหน่อไม้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าโดยรวมก็คล้ายๆกันค่ะ วัตถุดิบบางส่วนเนี่ยเราจะหาได้จากในบ้านของเรานี่แหละค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ยอดฟักทอง ตำลึง แล้วก็ ชะอม มีมะเขือด้วยนะคะ มีกระชาย มี ใบมะกรูดค่ะ นอกนั้นก็ ไปซื้อมาจากร้านค้านะคะ ส่วนที่เพิ่มเติมก็จะมี แตงโมอ่อน นะคะ มีแตงโมอ่อน มีมะเขือ มีมะเขือพวงค่ะ แล้วก็หน่อไม้ แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมผักกันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ นอกจากผักแล้วเนี่ย วันนี้เราก็ยังมีสามชั้นสไลด์ด้วยนะคะ ถ้าใครสะดวกจะใช้ปลาก็ได้นะคะ เป็นเนื้อปลาทูหรือว่าปลาย่างก็ได้ค่ะ ในส่วนของพริกแกงเนี่ย เราจะใช้พริกแกงส้มเลยค่ะ พริกแกงส้มเอามาผัดกับกะทินะคะ แล้วก็เอาสามชั้นลงไปผัดให้สุกค่ะ ที่เราใช้กะทิเนี่ยเป็นเพราะว่า ส่วนตัวแล้วเนี่ย แม่เราเขาไม่นิยมใส่ข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่แช่น้ำจนนุ่มแล้วก็เอามาโขลกนะคะ เพื่อทำให้น้ำแกงเข้มข้นค่ะ แม่เราไม่กิน แม่ก็จะเลี่ยงไปใส่กะทิแทนค่ะ แต่ว่าใบยะนางน้ำยะนางก็ยังใส่เหมือนเดิมนะคะ เราจะทยอยใส่ผัก ไปตามลำดับความสุกยากง่ายนะคะ ที่ลงไปแล้วก็มีหน่อไม้ มี กระชายค่ะ พอเดือดดีเราก็จะเติม น้ำปลาร้าที่เราต้มจากปลากระดีนะคะ กรองเอาก้างออกแล้วก็มาใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่กะทิลงไป เราจะใส่กะทิเนี่ยเพื่อความนัวเฉยๆนะคะ ไม่ได้ใส่เพื่อให้แบบ ให้เขาแตกมันหรืออะไรไม่ใช่นะคะ ใส่เพื่อให้เขามีความหวานตามธรรมชาติค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทยอยใส่ผักที่สุกง่ายลงไปตามหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นยอดฟักทองค่ะ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย ลอกผิวเขาก่อนนะคะ จะได้ไม่คายไง เพราะว่าเขาจะมีความคาย มีขนนิดๆเนาะ ก็ลอกให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เนี่ยส่วนมากผักก็จะใส่ไปเกือบครบแล้วเนาะ ก็ยังเหลือ ตำลึง ใบแมงลัก แล้วก็ชะอมค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเราชิมรสชาติดูได้เลยนะคะ ขาดเหลืออะไรจะได้เพิ่มเติมได้ตอนนี้เลย แกงรวมเนี่ยไม่มีรสชาติอะไรที่ พิสดารมาก นอกจากว่าเค็มๆ เผ็ดๆ นัวน้ำปลาร้า แล้วก็หวานกะทิ หวานผักใหม่ๆที่เรา ได้มาแค่นั้นเองค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงรวมแบบบ้านเราค่ะ อยากให้ทุกคนลองนะคะ อร่อยค่ะ สำหรับใครที่อยู่ หอพัก อยู่คอนโด หรือไม่สะดวกที่จะมีข้าวเบือมาใช้นะคะ สามารถใช้กะทิแทนได้ค่ะ อร่อยนัวเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไม่มีความข้นหนืดเหมือนกับการใช้ข้าวเบือเท่านั้นเองค่ะ อาหารจากพืชผักที่เราปลูกเองยังมีเสน่ห์เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้